สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
มาจากไหน
พวกเรามาจากไหนครับ
FOUREVERYOU part สองครับ
คร
อ่า
ั บ
พร้อมกันมาก
กระชับกระชับ
ครับผมนั่นแหละ
วันนี้มาร่วมงานกับ SANDELL
ครับ
ครับสนุกมากครับสีสัน
ก็ ใช่
มาก
ขอบขอบคุณแบบพี่เจมส์ที่แบบชวนมาเป็นเกียรติมากๆครับผม
ปีดป้าสุดๆชมพูส้ม
ครับ
ใช่ครับ
อ่างั้นอยากให้ตัวแทนหน่อยอวยพรพี่เจมส์หน่อยสิ
อ่าเอาละ
ไอ้นะพี่เงินอยากบอก
อ่ะ
พี่เงินอยากอวยพร
เหรอได้พี่เงินลุย
พี่เงินอยากอวยพร
เอ่อจริงๆแล้วอยากอวยพรอะไรนะ
เออว่ะ
อ๋อจริงๆผมก็อยากจะอวยพรให้อ่าแบรนด์ SANDELL นะครับ เป็นแบรนด์ที่ประสบความสำเร็จนะฮะและมีคนชอบเยอะๆ
ขายดีขายดี
แล้วก็ใช่ถูกต้องถูกต้องขายดี
ใช่
ใช่ขายดี
ขายดีแล้วต้นหลิวว่าไงนะ
ๆก็ขอให้แบบ ใช้กันทั่วประเทศเลยครับ
อ่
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 า
า
ไปทั่วโลกเลยครับ
า อ่
อ่าไปไปว่า
ไป global
า
ไง
เลย
แล้วก็อย่าแล้วก็อย่า
ไปว่าไง
ใช่ครับใครอยากพูดเหรอ
ลืมพวกเรานะครับ
<laughs>
อะไรได้ครับผัมอะไรไป
คร บ
อ่ะใครอยากพูดเลยพูดเลย
ใช่อ่ะ
อ่า
ใครพูดอะไรใช่ไหม
พูดได้พูดเลย
พี่ส่งอะไรมาเนี่ย
อวยพรหน่อยอวยพรหน่อย
อวยพรอวยพรอวยพรหน่อยอวยพร
อ่ะก็ขอให้ขายดิบขายดีนะครับผมยอดขายปังๆทั่วโลกแล้วกัน
อ่าครับ
ครับ ครับ
อ่ะต้องให้ประกาศมาแล้วยี่สิบห้านี้บวงสรวงแล้วจ้า
คร
ใช่
ใช่
ับ
ครับ
ชาววัดสอง
ยังไงคะยังไงเตรียมตัว
สักที
ก
ตัวยังไงเห็รอ
มากันเยอะๆแล้วกันนะครับเพราะว่า
คนที่ต้องเตรียมตัวอาจจะไม่ใช่เรา
<laughs> ใช่อาจจะเป็น
ทุกคนที่ต้องมาใช่
ทุกๆคนอะไรอย่างนี้ใช่
แล้วก็เตรียมร่างกายมาให้พร้อม
แปลว่าบวงแล้วมันจะ ต่อไปมันก็จะเป็นถ่ายเลย
อ่า
ต่อไปมันก็ถ่ายเลย บวงยี่สิบห้ายี่สิบหกก็เปิดกล้องเลย
<laughs>
หรือเปล่านะ
อาจจะต้องเตรียมตัวแบบว่าเวิร์กช็อปอะไรก่อนอะไร
ใช่
เข้า
อย่างนี้
ใช่
character
ใช่ครับ
สักสองสามเดือน
ถ้าวนเลยกันเราคิดว่าคู่เรา work อะไรเพิ่มมาเริ่มจากพี่เงินกับโอ๊ตก่อน
มาพี่เงินมา
อืม
พูดเราเลยนะครับ
ต้อง work อะไรเพิ่มครับ
เวิร์กช็อปอะไรเพิ่มครับ
work อะไรเพิ่ม
เวิร์กช็อปอะไรเพิ่มเติม
work work
จริงๆแล้วผมว่า น่าจะเป็นเรื่องของ การเข้า character ในซีนต่างๆเพราะว่า เอ่อเท่าที่ผ่านมาที่เราเล่นด้วยกัน มันจะเป็นการเข้าซีนแบบ แป๊บเดียว เพราะฉะนั้นเราจะยังไม่เห็นมวลเคมีที่แบบว่าอ่ามันน่าจะเป็นแบบนี้ ซึ่งผมว่า ไม่น่ายากในการที่เราจะทำความเข้าใจ
ครับใช่ถูกครับถูกต้องครับ
ถูกไหม เออ ครับผม
โอ้ก็เหมือนกันครับแบบน่าจะเป็นในเรื่องของเข้า character แหละ แล้วก็ไปอ่านนิยายให้ครบด้วยตอนนี้ครับเหลือไม่กี่ chapter แล้ว ครับผมเพราะว่าไม่ค่อยห่วงในเรื่องของแบบ รู้สึกว่าสบายใจที่จะทำงานกับพี่เงินแล้วเพื่อนๆอยู่แล้วครับ
ใช่
พอรู้สึกว่าสนิทกันพอสมควรอะไรครับก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ห่วงเรื่องนี้เท่าไหร่ ก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวไป work ในเรื่องของ character ดีกว่า
ครับ
อ่าแล้วพี่
เอ่อสำหรับผมคิดว่าน่าเป็นซีนดราม่ามากกว่า เพราะว่าผมเคยเข้าเหมือนเข้าซีนกับหลิวมาแล้วเมื่อตั้งแต่องศาศูนย์ครับถึงแม้ว่า Forever เราจะอาจจะไม่ค่อยได้เจอกัน แต่ก็ผมมั่นใจว่าจริงๆ พวกซีนแบบปกติผมว่ามันโอเคอยู่แล้ว แต่อาจจะแค่เป็นซีนดราม่าที่อาจจะไม่เคยเข้าด้วยกันอาจจะยังไม่เคยเล่นเนี่ยก็ต้องฝึกทำการบ้านหนักๆในซีนนั้นครับผม
ครับพอหลิวก็อาจจะเป็นอ่าภูมิหลังตัวละครอะไรอย่างเงี้ยเรียนรู้เขาให้มากขึ้นมากกว่าเดิมครับ ประมาณนี้
มาใช่เป็นไงคะ
ของ ไทยกอล์ฟของพวกเราก็มาตั้งแต่ part แรกแล้วใช่ไหม คือที่ผมกังวลแล้วกันก็คงจะเป็นเรื่องแบบพื้นหลังตัวละครที่เราอาจจะยังไม่ได้แน่นมากขนาดนั้น ก็เลยอาจจะต้องเวิร์กช็อปเรื่อง การเข้า character มากขึ้นครับผมส่วนเรื่องเข้าเข้ากับกอล์ฟไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่
ที่ว่าก็น้องกับไทยก็ค่อนข้างสนิทก็ การเล่นด้วยกันก็ค่อนข้างจะรู้กันละแต่ว่าตอนนี้ก็อยากให้รู้จักเดือนหนาวมากขึ้นอยากรู้พื้นหลังเออ
ต้องไปอ่านกันมากขึ้นแล้วพวกเรา
ใช่ทำความรู้จักเดือนหนาวมากขึ้น แล้วก็ทุกคนเลยเพราะมันก็เจอกันบ้างเนาะในซีรีส์
เจอเจอ
ก็ศึกษาเรื่องอื่นด้วย
งั้นให้ใครเป็นตัวแทนเลยชวนแฟนๆยี่สิบห้านี้ชวนแฟนๆมาบวงสรวงที่งานนี้หน่อย
อ่ามาตรงกลางได้เลย
คนตรงกลาง
โอเค ครับผมวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนี้นะครับ ก็เราจะมีนะครับบวงสรวงครับซีรีส์ Forever Part ที่สองนะครับ ก็อยากเจอดูทุกคนเลยนะครับ พวกเรามาครบ สิบ คนเลยนะครับ ผมเจอทั้ง part หนึ่งและ part สองด้วยนะครับ ก็หวังว่าจะเจอทุกคนนะครับ
ครับเจอกันยูเนียนมอลนะ
เจอกันนะครับผม
เจอกัน
เจอกันนะคะ
ตื่นเต้นมากครับ
ครับ
ครับ
สงกรานต์นี้เป็นไงคะ
ว้าว
ถามใครครับถามใคร
ถามใคร
ถามทุกคนค่ะเป็นยังไงบ้าง
อ๋ออะอะไรไล่
สงกรานต์นี้อ่ะ
เพราะว่าพี่เงินน่าจะง่ายสุดครับ
จากอ่ะ อะไรจากซ้าย
พี่กันน่าจะ
ตอนนี้
มือ
ง่ายสุด
อ่ะพี่เงินเป็นไงบ้างไหนเล่าให้ฟังหน่อยสงกรานต์
พี่เหรอ พี่อยู่บ้าน
สวดมนต์นอน
ก็ใช้ชีวิตปกติครับเพราะว่าเราเคยเล่นน้ำมาแล้ว แล้วรู้สึกว่ามันเปียกมันหนาว ก็เลยปีนี้ก็เลยลองนอนอยู่บ้านดูครบ สามวันเลย ก็รู้สึกดีครับรู้สึกดีสบายดีครับ
หรือว่าเขาไม่มีใครไลน์ชวนพี่เงินหรือเปล่า
เออจริงๆชวนนะฮะชวนแต่ว่าผม ผมก็เอ่อตอบบ้างไม่ตอบบ้างว่าบางทีก็ นอนบางทีก็ดู Netflix บ้าง
ไม่คือ พี่เงินเหมือนแบบเกษียณอายุแล้ว
ใช่
เขาจะ feel แบบ คือเขาไม่ไม่อะไรเขาละทั้งโลกไปแล้วเขาแบบอยู่บ้านสวดมนต์อย่างเดียวเลย
ใช่ อาจจะเป็นในส่วนของเรื่อง generation ที่ค่อนข้างห่างกัน
ใช่เขาจะเปลี่ยนไปครับ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงอ่ะกูไม่เยอะ
เราอยากแก้ก็เคยเป็นอย่างนั้น
อ๋อเหรอโอเคโอเค
ครับ
แล้วเราเหงาไหมคะคนเดียวคนเดียว
ก็ได้
ปีนี้ไม่เหงาครับเพราะว่าอยู่กับเพื่อนๆด้วยครับนี่อยู่ด้วยกันหมดเลยครับผม
ใช่
แต่ว่าเพื่อนก็ไม่ได้อยู่กับเรานะ
เพื่อนเขาก็ต้องไปเติบโตใช้ชีวิตด้วยตัวของเขา
ไปเติบโต
เติบโต
เป็นเจริญเติบโต
ไม่แล้วก็แยกตี้กันใช่แต่ก็แบบกำกับลงตี้กันอะไรอย่างเงี้ย
แยกที่กัน แต่ว่าเราเราเราก็มาเจอกันครับ
ใช่
เพื่อนคนไหนอยู่กับเราบ้าง
เออ
ผม
เฮ้ย
ก็ไปด้วย
ผมผมผม
อยู่
กันหมดไม่มีครับอยู่คนเดียว
อยู่
เอา
เราเล่นเราเล่นก็มีมีว่าต้นหลิวอะไรเงี้ยครับอยู่ด้วยกันอยู่หมดเลยกอล์ฟก็อยู่ด้วย
อยู่กับเรา
ครับเขาเขาจะอยู่ด้วยกันด้วยเองเขาจะอยู่ด้วยกันเองมากกว่า
นี่อยู่หมดเลยอยู่หมดเลยอยู่หมดเลย
แต่ส่วนมากเราก็จะแบบซำแซงครับ
อ่า
ใช่โอ happy ครับสงกรานต์ปีนี้แบบได้เที่ยวแล้วก็ได้รู้แล้วว่า เริ่มแก่ขึ้นแล้วครับเหนื่อยง่ายเที่ยววันหนึ่งคือเหนื่อยแล้ว
โอ๊ตโอ๊ตจะพูดถึงเรื่องแก่มองไปทางซ้ายก่อน
พี่นึกว่าจะพูดว่าเพื่อนแท้ไม่อยู่จริง
เออ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวชวนโอ๊ตไปทำอย่างอื่น
อ่า
อาจจะต้องไปนี่แหละครับสวดมนต์ข้ามปีกับพี่เงิน
เออ
เดี๋ยวสงกรานต์โอ๊ต
งาน
อะไร
ใจเย็น
สงกรานต์
เดี๋ยวก็ปีใหม่เจอกัน
สงกรานต์สงกรานต์
เออแล้วยังไงคะคู่บิวว่าต้นหลิว
อืม
ครับก็สนุกดีครับ
สนุก
ผมเห็นเขาแซ่บอยู่นะ
ตอบตอบไงดี
ผมเห็นใน X เหมือนกันครับว่ามันมีอะไรในกอไผ่
ก็แบบเข้าฟีดเหมือนกันนะคะในแรงในแรงน้ำตาลเดือดนะคะก็
พูดยังไงดีอ่ะหรือพูดสิ
อ๋อ
เขาถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคุณนั้น
อืม เราอยากรู้อะไร
ใช่คืออยากรู้อะไร
เอาไม่เราก็อยากรู้แบบสถานการณ์ที่มันแบบมีคนปล่อยแบบเหมือนคลิปที่เราได้เห็นอะไรเงี้ยภาพที่เห็นมันเป็นอย่างที่ทุกคนคิดหรือเปล่า
อ๋อ อ๋อที่หอมแก้มใช่ไหมก็ก็
ไม่ไม่พูดแล้วไม่แบบ
เออก็ก็เพื่อนก็เลยเออเล่นด้วยอะไรอย่างนี้
แต่
หรอก
ครับ
ก็ตกใจอยู่
อ่าใช่ใช่ตกใจ
แล้วเรามีเพื่อนกี่คนคะ
หนึ่งและหนึ่งสอง
มีหมดทุกคนเลย
ก็นี่ไงกอล์ฟด้วยโอ๊ตเนี่ย
แล้วจากนั้นคนอื่นเขาเป็นเพื่อนเราหมดเลยดีแล้วอย่างนี้ แล้วก็ว่าแล้วทำไมเราเลือกเพื่อนคนเดียว
เดี๋ยวใจเย็น
ไม่ใช่ก็แบบว่ามันอยู่ด้วยกันตอนนั้นไงก็เลยว่าเออจะกลับแล้วอะไรก็เลยแบบ ก็หอมก็มันก็ปกติอะหอมแก้มเพื่อนกันอะยังเคยหอมโอ๊ตหอมทุกคนได้
Goodbye goodbye
โอ๊ตต้นหลิวเคยหอมแก้มไหมคะ
เลย
จริงๆก็ไม่รู้จำไม่เห็นได้เลยครับลางๆ
โอ้
วางก่อนเถอะ
อ่า
น่ารักดี
หรือว่าเราไม่ได้เพื่อนสนิทกัน
เออหรือเปล่าหรือหรือเปล่าหรือเขาอาจจะสนิทกันเกิน หรือเปล่า
มันก็ไม่เห็นแปลกตรงไหน
โอเคยังไงคะเพื่อนสนิทเป็นยังไง
ครับ
เพื่อนสนิทเป็นยังไงคะ
ก็แอบแอบเขินอยู่ <laughs> ไม่แต่มันเป็นจังหวะที่แบบว่าเรากำลังจะกลับมาแล้วอะไรเงี้ยแล้วผมก็เหมือนเขาก็จะขึ้นมากระซิบอะไรสักอย่างผมก็แบบว่าว่ายังไงอะไรเงี้ยแล้วก็อืมว่ายังไงอะไรเงี้ยก็อืมเลยก็ก็สนุกสนุกขำๆดี
ว่าอะไรนะคะ อันนี้มันมันตั้งใจหรือมันบังเอิญ
ผมไม่รู้ต้องถามเขา
ก็ตอนอ่าตอนเราตั้งใจแต่แบบมันก็มันก็ไม่มีอะไรอ่ะมันก็แค่ get feel ไหม
หมายถึง เราตั้งใจ
ใช่ตั้งใจก็
ไม่ไม่ต้นหลิวพี่เขาถามขนาดนี้ยอมรับเลย
มอบมอบ
คือมันมันมีหลักฐานหมดเลย
พอตอนนี้จบจริง
เอาก็ก็ตั้งใจจูบแก้มของไง
อ่า
ถูกแล้วถูกแล้วแล้วมันทำไมมันมันก็มันก็ปกติ
มันน่ารัก
แล้วก็
เออมันก็น่ารัก
มันเป็น
ปกติ
มันก็
อะไรที่
น่ารักน่ารัก
ไม่มีอะไรเออ
ทำไม moment นั้นมันทำไมมันแบบมันหมั่นเขี้ยวเขาหรอ
โอ้ตอนนั้นก็เริ่มแบบว่าอันนี้ละเข้าใจปะเอออะไรอย่างเงี้ยละ
เออก็เริ่มนิดนึงแล้วอย่างเงี้ย
น่ารักขนาดไหน
ฮะ
น่ารักขนาดไหน
ก็ขนาดแค่นี้แหละ ขนาดแค่นี้แหละ
เขาเรียกว่ามันมีไวท์ มันมีไวท์
ใช่มันก็เล่นเล่นหยอกๆเพื่อนกันมันไม่มีอะไรอยู่แล้ว
ใช่
น่ารักน่ารัก
เออใช่
สนุกมากเป็นสงกรานต์ที่ ผมรู้สึกว่าให้เลยคือสนุกแบบที่สุดตั้งแต่เล่นมาเพราะว่าแบบเราได้เจอเพื่อนๆเล่นกับเพื่อนๆเยอะมากเลยนะครับ
อืมอืม
มา
เรียกว่าสงกรานต์ดีที่สุดเลย
ดีที่สุดเลย
ปีหน้า
อืม
ใช่เรียกว่าแต่ปี
ดีกว่านี้แน่พี่
เออ
หน้าเดี๋ยวว่ากันว่า
อ่ะถามกอพายบ้างดีกว่า
เออ
เอาคู่นี้ยังไงก็ไม่แพ้เหมือนกัน
แหมโยเกิน ไม่ใครก็มีอะไรเรากอดคอกันเฉย
ยังไงนี้เรามันแบบ มันมันเจอมันแบบ ยังไง
ตามภาษาเพื่อนๆเล่นกันก็สาดน้ำเสียงดังมากแล้วคือ
ๆใช่เพราะว่าข้างในเสียงมันดัง
ก็พอจะคุยกันก็บอกให้แบบคุยใกล้ๆ
อืม
แค่ แค่อยู่ใกล้หูเฉยๆไม่ได้อะไร
ไม่แต่พี่สงสัย
แต่เสียงมาดังจริงๆเสียงมาดังจริง
พี่สงสัยว่าทำไมแบบเออแบบพายต้องจับไว้ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาขาย
จะหาย
ไม่แต่ว่าคุณอยู่กับเพื่อนนะ
ไม่บางทีก็แบบว่าไปเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ยไม่บอกก็เลยบอกว่าเอ๊ะเขาไปไหนอ่ะเขาไปไหนอ่ะอะไรแบบ
ทาง
คนมันเยอะไงเดี๋ยวหาไม่เจอ
คนเยอะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วเราถามเขาว่ายังไงอะคะวัน
ก็
อ๋อ
ล็อกอย่างนี้เลยนี่
ล็อกไว้ล็อกไว้ ก็บอกหายใจไม่ออกปล่อยทุกที
เออแล้วเรายังไงเรายังไงเขาเป็นห่วง
เขาก็น่าจะเป็นห่วงแหละแต่ก็ เราก็ไม่ค่อยจะเราก็จะไม่ค่อยจะอยู่
ไม่อยู่จริง
มันก็ดื้อพอตัวอยู่แล้ว
ก็ไปกับต้นหลิวนี่แหละ
อ่ะเราไม่ถามไม่ได้วันนี้เขาขอตัวผมสีแดงโอ้คุณคิดยังไงแฟชั่น
เออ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 ใช่ใช่ใช่
เออว่าไง
ยังไงนะครับ
อ๋อ
ย้อมผมย้อม
ว่าไง
แดง
ผมย้อมผม
คิดยังไงแฟชั่นเจ้าแม่แฟชั่นอย่างเรา
ผมชอบมากครับคือแบบทำถูกต้องมาก
นี่ทำก็เพราะว่า
ปกติผมส่งหน้าหน้าส่งชุดชุดส่งผม
เออ
ผมส่งคนส่ง
คนส่งอะไรเลย
คนส่งอะไร
คนส่งกบกลับบ้านไปได้เลยตอนนี้ เราเล่นเราเล่นน่ารักครับชอบมากชอบ
ลุกใหม่
พี่เงินเป็นยังไงเห็นน้องผมแดงแล้วรู้สึกยังไงเห็นน้องผมแดงแล้วเป็นยังไง
เออหิวเลย อยากกินสายไหม มาต่อมากินใส่น่ารักน่า
หวาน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 
นี่
รัก
วันวันนี้วันนี้เออ
คือตอนแรกมามันก็สีมันเด็กเนาะ มันดึงดูดเราก็ถามเขาว่าแบบอันนี้คือย้อมเพราะชอบหรือว่าย้อมเพราะอะไร
เออ
เขาบอกเขาทำงานมา น่ารักดีน่ารักดี
วันวันนี้เรียกก๊อฟเป็นเยเย็นตาโฟ
อะไรนะ
จะเย็นตาโฟจริง
เย็นตาโฟ
มีแต่คนน้ำใสเหรอ
เย็นตาโฟ
น้องนายชอบไหมคะ
น่ารักเหมือนกันครับ
เออหมายว่าหน้าตบ
น่ารักน่ารักน่ารัก
เออเบาๆเบาๆเดี๋ยวมัน
น่ารักน่ารัก
เอ
อย่าตีผิด
อ
อ๋อโอเค
แล้วน่ารักอย่างนี้เราเราห่วงยิ่งกว่าเดิมหรือเปล่า
เดี๋ยวไปย้อนกลับแล้วนี่ใช่ไหม
ใช่
เอ๊ะรอตัว
ก็
อ๋อแล้วนี่ เดี๋ยวนะข้างหลังมันแบบ
ทำไมมีใครกระซิบข้างหูเลยอ่ะ
ข้างหลังมันป้อนข้อมูลเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคนแล้วคนไปเลย เออตอนนี้มีข้างหลังกระซิบมาถามว่า มีว่าต้นหลิวอ่ะงอนกันเรื่องอะไรได้ข่าวว่าเพิ่งหายงอนกัน
อ๋อโอ้
อ่า
คือคือด้วยวันนั้นใช่ไหมครับวันที่
วันนั้นคือวันไหนนี่ต้องระบุเลยเพราะแบบ
วันที่ไป วันที่ไปเที่ยวสงกรานต์ด้วยกันคือแบบวันนั้นเราก็เพิ่งมาจากอีกที่หนึ่งแล้วแบบเราก็สนุกกันมากอะไรเงี้ยครับแต่เราก็พอมาเจอกันปุ๊บใช่ไหมเราก็ เอาจริงผมมาจำไม่ได้เลยว่าว่าผมแบบทำอะไรไปบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีพี่มาเล่าให้ฟังว่าเออบิวว่า เขาเรียกอะไรเล่นแรงเลยนะแบบว่ารุนรุนแรงกับน้องไปหน่อยอะไรเงี้ยซึ่งผมก็ไม่รู้ตัวเลยผมก็แบบจริงหรออะไรแต่ว่าทักได้ขอโทษเรียบร้อยแล้วผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาโกรธหรืออะไรแต่ว่าจริงๆคือมันเป็นเลเวลแบบเรากำลังสนุกมากกับกับเพื่อนเราอะไรเงี้ยแล้วพอพาพอกลับมาเจอกันที่ที่สงกรานต์อะไรเงี้ยแล้วก็ เพื่อนดีเหมือนกันแล้วก็เผลอรุนแรงกับน้องไปเพราะเราเล่นเลเวลเดียวกับเพื่อนของเราไงแล้วพอมาเจอน้องก็อาจจะดูรุนแรงไปหน่อยอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบขอโทษขอโพยไป
ทำอะไรรุนแรง
แล้วรอบนี้ว่าคือเรามารู้เพราะเขางอนตอนไหน
คือมันรู้เพราะพี่เขาบอกคือวันนั้นผมลืมไปหมดเลยผมจำได้ว่าผมแบบพูดอะไรไปบ้าง ก็เลยแบบว่า เออแบบพี่เขาก็มากระซิบว่าเออต้นหลิวงอนนะอะไรเงี้ยผมก็แบบฮะผมไปทำอะไรแล้วเขาก็พูดพูดพูดมาผมก็อ๋อโอเคก็เลยทักไปขอโทษแล้วเรียบร้อยครับผมแต่ไม่รู้ว่าหายยังตอนนี้นะ
หายแล้วหายแล้วหาย
ไม่รู้เหมือนกัน
หายแล้ว
แล้วหายแล้ว
ใช่แล้วก็เป็น
วันหลังเราต้องมีเป็นปรึกษาใครไหมคะไปปรึกษาพี่เงินไหมว่ารอบหน้าเราจะต้องเข้าสู่โหมดพ่อบ้านแบบเขาหรือเปล่า
ผมว่าปีหน้าอาจจะต้องไปกับพี่เงินนั่นแหละไปละทางโลก
นั่งสมาธิกับกู
สิ้นปีนี้ไง
เออจริงๆเพราะจริงผมผมเสียใจมากเหมือนกันที่แบบว่าเออแบบเราไม่รู้ตัวว่าเราทำอะไรหรอกด้วยแบบหลายๆอย่างเนี่ยครับใช่
อ่ะน้องโอ๊ตแอนน้องโอ๊ตสถานการณ์ไหมลูก
โอนไม่อยู่ครับแต่ว่าพอได้ยินมาบ้าง ครับแต่ว่าแต่เขาก็ดีกันครับเขาโกรธกันได้ไม่นานหรอกเนาะ
อืม
ใช่
แต่ว่ามัน
พวกนี้กดได้ไม่นานหรอก
แล้วเนี่ยสองคนนี้อยู่ในเหตุการณ์หรือเปล่า
เพราะว่า
สองคนนี้อยู่ข้างนอกไม่เกี่ยวกัน
จำไม่ได้
ไม่เกี่ยวก็คือเราจะไม่จะใช้ชีวิตอยู่กันแค่สองคนไม่ยุ่งกับใครเลยเหรอ
อยู่คงอาจจะอยู่แต่เราจะเราไม่เราไม่เห็น
อาจจะคนละจังหวัดกันไม่อยู่
เออ ประมาณนั้น
เราอยู่ด้วยกันตลอด
อ่า มันเป็นยังไงคะมัน เขาพอแล้วใช่ไหม
งอแล้วงอแล้วครับงอแล้วก็ ก็เดี๋ยวก็ดีกันก็ดีแล้วไงดีแล้ว
เดี๋ยวก็ดีกัน
ดีแล้วดีแล้วไงดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ดีเลย
เดี๋ยวก็ด้วยนะ
ดีแล้ว
แล้วเรากลับไปดีกันหรือเปล่า
ก็พิมพ์มาว่าขอโทษอะไรอย่างนี้
เออไม่ได้ตั้งใจขอโทษจริงๆนะครับ
อ่า อ่างั้นพี่เงินละกัน
ก็
ฝากแฟนๆอีกรอบหนึ่งที่ห้านี้
ครับ ก็ ฝากแฟนๆทุกคนนะครับสำหรับวันที่สิบห้านี้พวกเราตั้งใจกันไปบวงสรวงมาก ในวันนั้นหวังว่าทุกๆคนจะ
เราตั้งใจมากันด้วยนะใจมา
ตั้งใจมากันแล้วก็เดินทางมาให้ปลอดภัยที่สุดนะครับ
ใช่ ครับ
ก็ได้เจอพวกเราแน่นอนครับสิบคนเพราะว่าเป็นวันบวงสรวงของเรา
ใช่
ใครที่คิดถึงก็มาได้ใช่ไหมคิดถึงใครที่คิดถึงพวกเราก็มาได้เลย
ครับแล้วก็ได้เจอ อะไรนะ ถูกต้องคิดถึงมากๆก็มาได้น้อยๆก็มาได้เอาเป็นว่าเจอวันที่ยี่สิบห้าครับครับผมที่ไหนนะ
ครับ อยู่ในมอครับ
ยูเนียนมอลยูเนียนมอล
ไม่ได้มอในมอ
ครับ
ใช่
โอเคก็ฝากพวกเราด้วยนะครับอ่า Fourever You part สองนะครับแล้วก็ part หนึ่งรวมกันจริงๆก็คือเราก็เป็นนักแสดงทีมเดียวกันทั้งหมดแหละ
ใช่ก็เป็นเซตเดิมนี่แหละใช่แล้วก็เล่นด้วยกัน
ถูกต้องถูกต้องแต่แค่มันไปสู่ part สองแล้ว
ใช่
นะก็ฝากด้วยครับ
ครับ
ฝากด้วยนะครับ
ありがとう。